ในปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาคนทำงานบางคนบอกว่าทำงานเนาะเบี้ยก็ไม่ได้เหนื่อยก็เหนื่อยแต่ทำงานอีกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะความสุขทั้ง8ด้านจะเป็นฐานสำคัญที่จะทำให้เรามีความสุขให้ครอบคลุมในทุกๆด้านการทำงานนะคะนอกจากแอโรบิกแล้วมีอีกกิจกรรมที่น่าสนใจหลายกิจกรรมที่น่าสนใจการศึกษาดูงานนะคะมีไปเชียงใหม่ไปเพชรบูรณ์นะคะอบรมมีทีมหนึ่งใช่ไหมคะอบรมกันบนรถนะคะอบรมบนรถเรื่องการเลี้ยงสัตว์นะคะซึ่งก็เก่งไปอีกนะคะอบรมตรงนี้ก็จะนอนจะหลับอบรมตรงนี้ก็ไม่ไหวแล้วนี่คืออบรมกันบนรถเลยนะคะ หัวหน้าบอกอบรมกันบนรถเลยนะคะก็คือจริงๆแล้วทุกๆกิจกรรมอะค่ะอย่างที่พี่เขาบอกเลยว่าสามารถนำมาปรับกันได้และเป็นแนวทางเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดให้ได้เกิดขึ้นจริงแล้วก็ทำจริงๆที่สำคัญเลยนะคะก็คืออยากจะให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานเพราะใน1วันนะคะบางทีเราอยู่ในที่ทำงานมากกว่า8ชั่วโมงยิ่งเหมือนวันนี้ที่เรามาเนาะกินนอนอยู่ด้วยกันเนี่ย2วัน2คืน1วัน2คืนอะไรอย่างเงี้ย2วัน1คืน เมื่อเรามาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเราแสดงว่าเราใช้ชีวิตกับคนที่ทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นกิจกรรมในกลุ่มของ Happy Workplace ที่ทำมาที่เสนอมาตอนนี้คือเดี๋ยวจูนเก็บไว้แล้วเดี๋ยวอาจจะมอบให้กับทางทีมงานนะคะลองไปดูเป็นแนวทางเพื่อบูรณาการหรือว่าพัฒนาให้เป็นกิจกรรมที่สมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงได้ขอบคุณที่เข้าร่วมกิจกรรมฐานที่2ค่ะ
โอเค